สวัสดีครับ FC ที่นี่วิถีชาวบ้านและวิถีเรียบง่ายนำโชค
ครับผม
แสงทองผู้รวยครับพี่น้องครับ วันนี้เราก็ได้เดินทางมา กลางตรงไฮ่ตรงนาคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับเพื่อจะมาตามแนวทาง ตำลาวข้ามโขงนะครับพี่น้องครับ แนวทางบนบ้าน วันที่ 16 นะครับพี่น้องครับ 16 กุมภาพันธ์ 2569ได้กับพ่อเดือนนะครับ อยู่ที่ศาลปู่ตาแหกนะครับพี่น้องครับ หลังจากกวดเมื่อกี้นี้ก็ถือว่าหลุดไปเนาะ
หลุดไปพลาดไปเนาะ
หลุดไป 88เป็นออก66พี่น้องเอ้ย
<laughs>
ต้องเลยได้มีโอกาสมาตามใหม่ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพ่อเดือนครับ
ครับก็ขอสวัสดี FC พี่น้องเนาะที่ติดตามและให้กำลังใจ วันนี้ข้าน้อยเฮาก็ได้มา หาปู่ตาแหกคือเก่า เพื่อสิมาหาแนวทางหรือว่าโชคลาภให้ FC พี่น้องผู้ที่ติดตามผู้ที่ให้กำลังใจ ก็เพื่ออยากได้โชคลาภนั่นละฝาก FC ฝากพี่น้อง เพื่อปู่เพิ่น หลายรอบหลายเทื่อหลายเพิ่นก็คงสิให้อยู่ว่าเพิ่นจะมีความเมตตาหรือว่ามี ความสงสาร FC พี่น้องเนาะเพื่อเฮาจะ
ครับ
เพื่อได้สิได้โชคลาภนำ เป็นลาวพัฒนาในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2569เฮาก็มาขอพรขอโชคขอลาภนำกันเนาะครับ
ครับพี่น้องครับตามพ่อเดือนไปครับ กับพี่น้องครับ ตั้งจิตอธิษฐาน รับโชค กับพ่อเดือนนะครับพี่น้องครับอยู่ที่ศาลปู่ตาแหกนะครับพี่น้องครับ หลังจากในมาสองงวดติดครับพี่น้องครับ งวดที่3ปัด ได้88เพิ่นออก66ครับพี่น้องครับ เอามาลุ้นกันต่อเนาะ กับพ่อเดือนคนฟันแม่นนะครับพี่น้องครับ
ตัวให้น้ำปูก่อน สาธุสาธุเด้อปู่ตาแหก
ถูกไหมบนถูก รับถูกกัน ขอให้ปังๆเด้อปู่เด้อ
สาธุสาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณี ตลอดทั้งเจ้าไร่เจ้านาก็ดี ปู่ตาแหกย่าตาแหกหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาอยู่นะ บริเวณนี้ก็ดี หรือว่าสถิตอยู่ ตาม ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะหรือว่าตามต้นไม้ต้นไหลก็ดีมื้อนี้ผู้ขาเองเด้อพี่น้องตลอดทั้งผู้ขาเองพ่อเดือนตลอด FC นั่นแหละพี่น้อง ที่นี่วิถีชาวบ้านวิถีเรียบง่ายแสงทองพารวย ก็ได้ไปฮอดมาถึงคือเก่าเพื่อสิมาขอเลขเด็ดหรือว่าโชคลาภ เป็นลาวพัฒนาข้ามโขงในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2569ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปู่ตาแหกเจ้าไร่เจ้านาก็ดี ก็จง มีความเมตตาหรือว่าสงสารโปรดประทานพรโชคลาภให้ รับอยู่รับกินนี่น้ำเดืองน้ำแดงเด้อปู่เอ้ยย่าเอ้ย ขอให้ปังขอให้เขาใน ครับก็ขอสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมินา สักกาเรนะตังพุทธังอภิปูชยามะอิมินา สักกาเรนะตังธัมมังอภิปูชยามะอิมินา สักกาเรนะตังสังฆังอภิปูชยามะสาธุสาธุสาธุ คุณแม่นางธรณีเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าไฮ่เจ้านาก็ดี เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าห้วยเจ้าหนองเจ้าคลองเจ้าบึง ตลอดทั้งพระภูมิเจ้าที่ก็ดี ตลอดมาปู่ตาแหกย่าตาแหกปู่ย่าตาทวดเด้อ บุญคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ ทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 ชั้นภูมิบาดาล 21 ชั้นภูมิพระแม่ธรณีพระแม่คงคาก็ดี มื้อนี้ผู้ข้าเองพ่อเดือน เอฟซีพี่น้องได้มาฮอดมาถึง อยากมาขอโชคขอลาภกับปู่ตาแหกหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณนี้ก็ดี ก็ขอจงดลบันดาลหรือว่ามีความเมตตาสงสารเอฟซีพี่น้องแหน่เด้อ เพราะเป็นมีโชคมีลาภ มีอยู่มีกินก็มาขอเพิ่งบารมีผู้ฮู้แก้วตาทิพย์ผู้ฮู้แจ้งเป็นจริง ขอจงดลบันดาลหรือว่ามีความเมตตาช่วยเหลือให้เอฟซีพี่น้องเพิ่นได้มีโชคมีลาภในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2569 นี่แหละ เป็นลาวพัฒนาข้ามโขง ฟังลาวเด้อปู่เด้อ จะได้ก็ไปเบิ่งไป อย่าให้หลุดอย่าให้พลาดหลายรอบหลายเทื่อหลายต่อปู่เอ้ย เอฟซีพี่น้องเพิ่นกะหมดไปหลายบาทหลายสตางค์แล้วเนาะ ผมเองก็บ่อยากให้มันหลุด อยากให้มันพลาดดอก ให้เอฟซีพี่น้องเพิ่นได้มีกำลังใจสู้ต่อไป ก็ให้มัน ขอให้เข้าตรงๆแน่ต่อสักงวดสองงวด ก็ขอสามโตตรงๆแน่สักรอบเด้อปู่เด้อ งวดนี้ก็ขอสามโตตรงๆ แต่ลาวพัฒนาในวันที่ 16 นี่แหละ ขอให้ฮู้แจ้งเป็นจริงเด้อ ในธูปมงคลมื้อนี้ก็สิเสี่ยงโชคในธูปคือเก่าล่ะ เดี๋ยวนี้ มาอยู่ตรงนั้น สาธุ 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 นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กายะ วาจา จิตตัง อะหัง วันทา นาคาธิบดี ศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิทุติยัมปิกายะวาจะจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิตติยัมปิกายะวาจะจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ เมตัญจะจะมหาลาโภปิโยนาคะ นาคะปริต สาธุสาธุเด้อปู่ตาแหก ย่าตาแหกก็ดี เจ้าปู่เจ้าย่าก็ดีเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณี ตลอดทั้งเจ้าให้เจ้าหน้าก็ดีเจ้าทงเจ้าทา ผู้ขาเอง พ่อเดือนตลอดทั้ง FC พี่น้องได้มื้อนี้ก็มาขอโชคขอลาภนำเป็นเลขเด็ดก็ขอให้ปังขอให้เฮงขอให้เข้า3ตัวเด้อปู่เอ้ยย่าเอ้ย ขอเพิ่งบารมี ผู้หูแก้วตาทิพย์ผู้หูแจ้งเป็นจริงนั่นล่ะ ลูกหลานกับผู้มีที่เพิ่งเนาะก็มาอาศัยเพิ่งปู่ย่าตาทวดนี่แหละ ปู่ย่าตายายที่อยู่ตรงนี้ก็ดี เป็นเลขลาวพัฒนาข้ามโขงในวันที่16จะเราก็มาลุ้นมาขอโชคขอลาภน้ำปู่น้ำย่าอยู่ตรงนี้
ครับพี่น้องครับมาลุ้นเลขธูป ไปด้วยกันครับพี่น้องครับ ลุ้นตัวเลขไปด้วยกัน จั่งใดขอให้เขาตรงๆเขาแม่นๆเด้อปู่เอ้ย พี่น้องเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์เนาะ
เพื่อเป็นกำลังใจเนาะให้เราในการทำ
ให้กำลังใจแน่ ครับ คลิป
คลิปดีๆให้พี่น้องได้เห็นได้เบิ่ง ได้รับโชคกันเนาะ
แม่นรับโชคในวันที่ 16
ก็บ่ขอหยังหลายเนาะพ่อเดือนเนาะ
ขออย่างไรดอก
ขอคนละไลค์คนละแชร์
คนละไลค์คนละแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ
ครับพี่น้องครับเพื่อเป็นกำลังใจเด้อ
จะได้ หาแนวทางดีๆให้เนาะ
ครับผม
แม่น
ทุกสิ่งทุกอย่าง เราจะเน้นเสมอว่าพี่น้องต้องมีสติและวิจารณญาณในการรับชม
เป็นแค่แนวทาง ครับ
<coughs> รับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะพ่อเดือนเนาะ
แม่น
พ่อเดือนเองผมเองก็
บ่ฮู้เนาะ
บ่รู้ว่าเลขสิออกตัวใดเด้
แม่น ให้
ต้องอาศัยผู้ที่
ผู้ฮู้แก้วตาทิพย์ผู้ฮู้ผู้เห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นนี่ล่ะบารมีปู่ตาแหกย่าตาแหก
แม่น ครับ <coughs>
เดี๋ยวบางทีอาจสิช่วยเฮาได้ แน่บ่แน่ ก็อย่าว่ากันเนาะ
ครับ
หลุดหรือพลาดก็
ครับอีกอย่างหนึ่งเราต้องมีดวงและวาสนาเนาะ
ต้อง มันก็อยู่ที่บุญวาสนาอีกของแต่ละคนเนาะ
บุญวาสนา ครับ
เนาะมีโชค
อาจสิมาบ่พร้อมกัน
บ่มันเขาบ่ให้มาพร้อมกันเนาะ
ขนาดเลขตัวเดียวกันก็ยังบ่มีคนถูกคนบ่ถูกเนาะพ่อเดือนเนาะ
ก็มีคนถือคนบ่ถือ คนมักคนบ่มักเนาะ
<laughs>
นั่นแหละคือบุญวาสนา
ครับ
แต่เฮามีบุญมีโชค คิดมัก
มื้อนี้ปู่เราใส่
ในใจ
ตรงๆเลยล่ะ
ให้เด้อปู่เด้อหลุดมาหลายรอบแล้วได้นี่
หลุดมารอบเดียว
รอบ
อย่าว่าหลายรอบแหม
ตัวนั้นมันก็
<laughs>
หลุดมาเมื่อคืนนี่เนาะเมื่อคืนนี่ถือว่าโอ้พลาดอีหลีเสีย
เออหลุดมาเมื่อคืนอย่างเดียว แต่ผมก็คิดว่า
ขอโทษ FC หลายๆในตอนเมื่อคืนนี่ถือว่า
ปราบเซียนแน่เมื่อคืนเนาะ
โอ้โห
<laughs>
เลขออกแบบบ่คาดคิดเลยเนาะ
โอกาสคิดแล้วพี่น้องเอ้ย
อิหยังนี่ออกแบบนั้นโอ้โห
ครับบ่เป็นหยังนะวันจันทร์สองทุ่มครึ่ง
อย่าบ่เป็นหยัง
ผู้ตาแหกเขาก็ต้องไปจับใส่เนาะ
จับใส่ไปจับ
บ่ต้องให้ เบียนให้หยังไปทางใดอื่นเลย
แม่น
ครับ
มันนี่ชัดเจนอยู่ดอก
ตัวแรกเป็นเลข4เด้อพี่น้องเด้อ ตัวเลข ปูหน่อยชัดเจนแห่งวันนี้ ปูให้ชัดเจนเนาะผู้เดินงวดนี้
เป็นจังซี่ขึ้นแน่เนาะแนมเห็นชัดเจนแน่
สิบ่ได้แปลได้หยังล
ต้องไปูแปลเลย
กหลาน กระปึกเด้
เปิดได้แปลบ่ได้แล้วเด้อปู่เอ้ย
ต้องให้ชัดเจนชัดเจน
กันงนได้มันสิ
บอกบ่ออกบอกแปลบ่ถูกเด้
แม่น คันให้ชัดเจนจังซี่เดี๋ยวฮู้เบิ่งอยู่ พอเบิ่งออก จังซี่ว่าปู่เอ้ยคันสิให้ก็ให้ชัดๆโลด ตัวที่สองรอลุ้นตัวที่สองไหม
ให้น้ำแดงน้ำเปล่าเย็นๆเนาะ
แม่นปู่ได้อยู่ได้กินเนาะ
ครับ
มีพลังมีกำลัง
ไปล็อกไว้เลย
พ่อก็ได้ไป มี ข้ามโค้งไปพุ่นละ ไปเมืองลาว
ครับ
วันเพิ่นออกฉลาก รัฐบาลพุ่น
46
เป็นหกอีหลีแล้วน่ะเนาะ
พ่อเดินฝันเนี่ยบ่
ฝันอยู่แต่ว่าจำบ่ได้ฝันเห็นว่าเลขนั่น ว่าเฒ่าที่ตายไปเมื่อวานเมื่อก่อนนะ
ครับผม
เพิ่นเขียนใส่กระดาษไปนี่แต่เพิ่นไปทางหลังเพิ่นจังซี่นะ
นานทีละ
เพิ่นเสื่องเขาไว้ แต่บัดนี้ผมไปเห็น จำเลขนั้นบ่ได้เพิ่นเอากระดาษออกมานี่เพิ่นว่าอยู่ข้างหลังนี่เพิ่นว่า ก็เห็นอยู่ในกระดาษแบบนี้แหละแต่ว่ามันเขียนตัวเลขใส่ไว้แล้วก็เพิ่นก็
เจอบ่เห็นตัวเลขบ่
ว่าเพิ่นนอนนะ
เห็นตัวเลขบ่
ตัวเลขมันเห็นอยู่แต่มันจำบ่ได้ว่าจักเลขหยังเนี่ยจังว่า
<laughs>
รอมื้อแลงกันฝันมื้อแลงกันปัญหา
อันนี้เนาะ
ฝันเห็นอีก แต่ผมก็เบิ่งอยู่ได้นี่ว่าเฒ่ายายที่เสียไปนี่ล่ะ
อ้าวตัวที่สองโผล่มาแล้ว น่าจะเป็น6ครับพี่น้องครับ
นี่6ชัดเจนเลย
โอ้6บรรยากาศธรรมชาติเนาะพ่อเดือน
แม่นธรรมชาติเนาะทุ่งนา
ฟ้า นกฮ้อง เสียวอรมณ์
<laughs> นกเรียกว่ากาว่าว
โอ้46โอ้งามแฮงเพิ่นให้เลขชัดแจ๋วเลยพี่น้องเอ้ยจังได๋ก็ขอให้เขาอีกเด้อปู่เด้อออกคือเมื่อคืนนี่ปู่ก็ปวดหัวกันล่ะ
แม่น <laughs> ไปบ่เป็นเลยเนาะ
<laughs>
<laughs> จับบ่ถูกเลยมันหลายแฮงโพด
จับบ่ถือว่า โอ้หนีก็หนีโพดเนาะ
จับบ่ได้ที่หนีก็หนีจนบ่เหลือพอโตแล้วโอ้ย
ตอนแรกเพิ่นสิออก88เลยเพิ่นเอา6มาใส่
หกหกหมดเลยบัดนี้หกแล้วหกอีก
เพิ่นเอา หมอตอนแรกนี่เลขเพิ่นจะให้ออกเลขปู่ละ88เนาะ
แม่น
แต่ว่าเพิ่นเอา6มาใส่ซ้ำ
เอาหกมาใส่
เป็น68พี่น้องเอ้ย
หกมันหลายแฮงเนาะมาเมื่อคืน
4ตัวแล้วเนาะ
โอ้เคยเห็น
รุ่นตัวที่3ไปด้วยกันครับพี่น้องครับพ่อเดือนตัวที่3มักอิหยัง
มักสาม
มัก3แม่นบ่
แต่ว่ามันสิมาหรือบ่เท่านั้นล่ะมักสามนะ
ถ้า3นี่ก็แม่นแฮงเลยนี่
ถ้าสามนี่แสดงว่าถือเลขที่มักอยู่
ที่เรียบง่ายมักตัวใดเนาะ
<laughs>
บ่ได้มาโอ้ตัวใดเนาะ0นี่คือเก่าเลยนี่
มักศูนย์
บ่
บ่
ก็สิ0ของเจ้าอีหลีแล้วนี่0มีอยู่2อย่างเด้อพี่น้อง0ขึ้นกับ0ลง
<laughs>
0ถึง9เนาะ
เอาว่าศูนย์บ่
น่าจะศูนย์แล้วล่ะ
เนาะ
โอ้งามเด้อ งามแฮงครับ
ศูนย์มันเนาะ
490 460ครับพี่น้อง
แม่น
ศูนย์หรือเก้าน่าจะศูนย์แล้วล่ะ
0มันยาวนี่
ศูนย์แล้ว ศูนย์ศูนย์ยาวเลยนะ
โอ้ยเด็กก็งามคอยเขาเด้อปู่เด้อ
โอ้งามอยู่เนาะ
อ้อ
งามงาม
460 490เด้อ
6กับ4ตัวเดียวกันเนาะ4
0หรือ9เนาะ
ศูนย์ มันจะไปเก้าได้ไง
หางมันเกิดมีหางอีก
ยาวปานนั้น
<laughs>
มีดอกมีศูนย์ละปานนั้นล่ะ40 46 60
ครับน่าจะเป็น460 490เนาะแล้วยังไงให้พ่อเดือนสรุปให้ FC ฟังอีกครั้งหนึ่ง
4
ครับพี่น้องครับหลังจากพ่อเดือนจุดธูปมงคลจุดธูปจึงได้ขอปูที่3โตตรงๆครับพี่น้องครับเม็ดเดียว เดี๋ยวให้พ่อเดือนสรุปให้ FC ฟังอีกครั้งหนึ่งเชิญพ่อเดือนครับผม
ครับก็ขอสรุปตัวเลขเนาะมื้อนี้ก็ได้มาหาปู่ตาแหก คือเก่าคือเดิมเพื่อสิอยากได้ไปให้ ฝาก FC พี่น้องผู้ที่ติดตามก็คือได้ตัวเลขมื้อนี้จุดธูปมงคล จะได้ตัวเลขก็คือ460 460เลยจับคู่ให้ก็คือ46ตัวนี้กับตัวนี้เนาะ60ตัวนี้กับตัวนี้ส่วน40นี่ก็คือ ตัวหน้ากับตัวหลัง490นี่ก็คือย่าน6นี่มันกลับหัวขึ้นเป็น9เลยเขียน490ให้นำย่าน6นี่มันกลับหัวขึ้นนะ
สมัครมักสิกลับเนาะ
ส่วนว่ามันจะกลับหัวขึ้นเป็น9ก็เลยเขียน490ให้นำ490นี่ ผมก็เลย จับคู่ก็คือ49 49เนาะตัวนี้กับตัวนี้ส่วน90ก็คือตัวนี้กับตัวนี้90คือสิอยู่ประมาณนี้ล่ะเนาะเลขธูปของปู่ตาแหกมื้อนี้
ครับผม
FC เบิ่งแล้วก็มักก็คัดเอาเลือกเอา มักตัวใด
คือพี่น้องสิไป
หรือสิ
ตำลาวก่อนก็ได้
ตำลาวก่อนก็ได้ในวันที่16 นี่เนาะ
ประมาณ4 โมงแลงเนาะ
ไทยพี่เนาะหรือไปไทยก่อนก็ได้
ก็แล้วไปไทยก่อน
เออไปไทยก่อน
ไปไทยก่อนก็ได้เนาะแต่เราจะเน้นเพื่อนบ้าน
แม่น เพื่อนบ้าน
พี่น้องเห็นอาจจะไปมักอาจจะไป
เน้นลาวเนาะ คันมักรัฐบาลไทยก็ไปรัฐบาลไทยก่อนก็ได้
รัฐบาลไทยก่อนก็ได้ ครับผม
ครับแต่ว่าเราก็ขอกับปู่ก็ว่าขอไปลาวบ่ล่ะข้ามโขงบ่ล่ะ
ครับ บอกปู่แหน่
นี่เด้อปู่เด้อมื้ออื่นโอ้ยวันที่16นี่เด้อปู่16กุมภานี่ ปู่ละเป็นลาวพัฒนาข้ามโขงนี่ให้ ปู่ละไปฟังลาวบ่เด้อไปเบิ่งให้แน่นี่นี่ละตัวเลขที่ปู่ให้มาก็ขอให้เขา
ครับ
ขอให้ปังขอให้เฮงคือเก่าคือเดิม
เอา
เนาะ
พ่อเดือน ให้พร FC นะครับผม
ครับก็ขอขอบคุณเด้อ FC พี่น้องก่อนอื่นก็ต้องขอโทษ FC พี่น้องหลายๆที่มัน พลาดหรือว่ามันหลุดไปผมเองก็บ่อยากให้มันหลุดให้มันพลาดดอกแต่มันก็เป็นไป ได้เนาะทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นแค่แนวทาง
ครับผม
ผมเองก็บ่สามารถสิฮู้ได้ว่ามันสิ เข้าหรือสิหลุดก็เพียงแต่ว่า เฮ็ดเป็นแค่แนวทางเนาะให้ FC พี่น้องได้ตัดสินใจหรือว่าพิจารณาเบิ่ง ซอยกัน ก็ต้องใช้สติในการลงทุนเฮ็ดหยังก็ต้องมีสติ
ครับ
ผมเองก็บ่ได้สนับสนุนบ่ได้ชี้แนะบ่อยากให้ FC พี่น้องงมงายจนเกินไป การเสี่ยงโชคมันมีความเสี่ยงสูงเนาะ 100%
เราต้องรับโชคอย่างเดียว
เฮารับโชคอย่างเดียว
เราบ่ต้องเสี่ยง
บ่ต้องเสี่ยงหรอกถ้าเสี่ยงมันบ่ได้ดอกต้องรับเลยมันถึงจะได้เนาะ
<laughs> ต้องรับโชคอย่างเดียว
ในวันที่16ที่ฮอดนี่ก็ขอให้ FC พี่น้อง บารมีปู่ตาแหกหรือว่าเจ้าที่เจ้าทางอยู่ตรงนี้ก็จง ไปเบิ่งไปเหลียวดลบันดาลหรือว่าซอย FC พี่น้องนี่เด้อผู้ที่ติดตามผู้ที่ให้กำลังใจ ผู้ที่มีความศรัทธาหรือว่ามีความเชื่อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ครับผม
เฮาก็บ่สามารถสิ
ครับผม
ฮู้ได้ดอกว่ามันสิออกตัวใดก็ให้ใช้ดุลพินิจพิจารณาเบิ่งซอยกัน
ครับ
ก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงปกปักรักษาคุ้มครอง FC พี่น้องให้มีแต่สิ่งดีๆมีแต่โชคแต่ลาภให้มีความสุขความเจริญก็ขอให้ปังขอให้เฮงสาธุในวันที่ 16
สาธุสาธุ ครับที่นี่วิถีชาวบ้านวิถีเรียบง่ายนำโชคแสงทองพระรวยก็ต้องขอขอบคุณพ่อเดือนนะครับพี่น้องครับที่มาตามแนวทาง ธูปปู่ตาแหกนะครับพี่น้องครับที่ตามที่พ่อเดือนให้นั่นละ แล้วก็ลืมบ่ได้เลยคือ FC นะครับพี่น้องครับที่มากดไลค์กดไลค์คนละไลค์คนละแชร์เนาะ
ครับ
ขอให้เฮงๆปังๆไปในกันเด้อวันที่16กุมภาพันธ์2569เฮงๆปังๆครับ